เออรู้หลังไปแล้วแอบไปคุยกันหลังไมค์
ครับเป็นตัวจริงตั้งแถวกลางสนามเลยฮะเชิญครับ
เหรอได้แต่นมใหญ่ไง
หมูติดมันเนี่ย
โอ้โห
สีน้ำเงินเมื่อกี้เหรอ อะไรนะ
ทำไมอ่ะ มาหม้อ
คุยไงครับ
พีรพัฒน์ 1,300 ครับซินเนจี้ 1,450 ครับ
งั้นอ่ะไปเกิดมาควยแน่นอน
ซีจี้ไง
เดี๋ยวกูต้องมาทำบุญเยอะๆแล้ว
หน้าก่อน
ก็ทำบุญไงสัตว์ชาติหน้าไงกูไม่หวังแล้วชาตินี้หวังละชาติหน้า
ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะสู่การแข่งขัน Thaitae Super League ในศึกดิวิชั่น 6 ครับหมูติดมันครับในเสื้อเอี้ยมขาวครับพบเอ120ในเสื้อสีเขียวครับ ไปดูตารางคะแนนครับ ทางด้านหมูติดมันครับอยู่อันดับที่ 3 ครับแข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครครับมี 4 แต้มส่วนเอ120อยู่ที่ 4 ครับแข่ง
เฮ้ยเวลา
2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 ครับ มี 3 แต้มครับเอาละฮะ นัดที่แล้วหมูติดมันนี่โชว์ฟอร์มโหดครับถล่ม
เวลา ใช่
จะเสมอครับทำได้แค่เสมอกับเอทีทูปา 2-2 เนี่ยที่นำไปก่อน 2-0 นะครับ ส่วนทางด้านเอ 120โหดสัตว์หมาครับ
เวลา
ถล่มลูกทุ่งเจริญพัฒน์มา 13-2 ครับ แม่
ไม่เอา
อะไรวะ
ใคร
พี่ผับ
เอ้าพี่พาหรือเปล่าวะ ไม่รู้เปล่าลืมเปล่าไอ้เหี้ย
สองรอบไปเลย
การแข่งขันในสนาม 2 ก็มีการแข่งขันเช่นกันนะในศึก ดิวิชั่น 3 แต่เราจะโฟกัสนำหนึ่ง
โอ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเหนื่อยเปลี่ยนชุดไอ้เหี้ย ไปเยอะอะไรขนม นี่หลีกอะไรวะเนี่ย
การแข่งขันเริ่มขึ้นนะในคู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์นะ อย่างที่เราโหมลงกันในเฟซครับ ทีมเจ้าพ่อคลิปโป้อย่างเย็ดจ้ายูไนเต็ดครับวันนี้จะเจอศึกหนักกับเบสเฟลนะครับศึกชิงจ่าฝูงดิวิชั่น 3 ส่วนสนามที่ 2 ครับดิวิชั่น 4 สลิมเจอวุฒจ่าครับ ก็เป็นดิวิชั่น 5 เลยนะฮะ แล้วครับ
ปัดกระแบกหมดซ้ายด้วย ใคร เอามันดิเอามันดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยหัว แตกแตกแตก
แตก
นี้แตกแต่ได้ยินเสียงเลยแปะเลยอะ
ที่ปอนที่ชอบ
ใครไว้กัดเหรอ กัดเหรอไม่ใช่
ปอน ปอนไก่นั่นน่ะไอ้เมื่อก่อนทีมเชียร์บูมอะ
ไอ้นู้นเจ็บหนักไอ้
เฮียบุญ
สีขาวเจ็บหนัก
มันแท่งว่าก้มมาอย่างเงี้ยแล้วมันเสยขึ้นเนี่ย
ได้ยินเสียงแป๊ะเลยอ่ะ ยังนิ่งอยู่รู้สึกโอ๊ยเจ็บ นอนดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เจ็บก็ไม่เจ็บหรอกสัตว์เสือกเจ็บเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย เหี้ยแม่นึกขึ้นได้
มาแล้ว แมคโดนัลล์อ่ะ แม็กอะเฮ้ย แมคโดนัลล์อ่ะ พี่โน่ดิพี่เป้าดิ แมคโดนัลล์อ่ะ
ไอ้เจขึ้นมาข้างบนเนี่ย
กูไม่ได้คุย
มีหลักฐานอยู่
แย่จริงไง
มึงเอามาเปิดเด้มึงเอามาเปิดเด้มึงเอามาเปิดเด้มึงเอาหลักฐานมาเปิด
แต่สนามจ้างขนาดถ้าเกิดไม่อยากให้มันติดอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
20 บาท
อะไร
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเรียกน้ำกูแหละ
เฮ้ยโหแล้วไม่เอามาให้ผมมาผมอยากได้อ่ะ
เอาทำอะไรอ่ะ
พี่เมย์
ใส่กับรถ
ใส่กับรถอีก
อ้าวผมก็มอเตอร์ไซค์ตากแดดพี่
มากจริงเลย
แต่โม่งมีโม่งโม่ง
ถอยดิเดี๋ยวกูแป๊บนึงกูจะจูนกล้องก่อนเดี๋ยวเผื่อมันถ่ายไม่ได้
ก็เนี่ยยืนเลยอยู่ก็นั่งอยู่ที่แล้ว
พี่เชิดมาเปล่าวะไอ้เกม
ถ่ายเองไงถ่ายเอง
คุยอะไรก็ไม่รู้
เราสนามไหน
ค่อยไปก็ได้แชมป์
ไม่ขึ้นมาเหรอ
มันบอกให้เลี้ยงน้ำ
เจ๊ไม่ขึ้นมาเหรอ
ไอ้เต็มไอ้เหี้ยสรุปแฟนมันง้อเว้ย
ไว้กว่ามันเป็นง้อแฟน
แฟนมันง้อมันบอก
ล่ะไม่
แต่มันไม่กลับแต่ก็สงสารนะมันก็ตั้งแง่บอกให้แฟนมาเลิกบุหรี่บอก
แล้วเราเลิกเจ้าชู้ได้ยังไง
กูไม่ได้คุย
แอบขอไลน์
ทำไมคุยไปอย่างนั้นนะ
ขอไลน์
ไม่ได้ขอ
โคตรแสบเลย
เห็นพี่เป็นคนแบบนั้นนะพี่ไม่เอาหรอก
ให้พูดอีกที
พี่ไม่เอาหรอก ไม่รู้จะเย็ดที่ไหน
เข้ากล้องหมดแล้ว
แล้ว ตัดเข้าในมาครับลูกนี้120มาที่หมายเลข10ครับโดนเจ้าดำบีบครับ หลังมงสกัดไว้ได้ครับวันนี้โตโต้เสียบอลแล้วไปเกี่ยวฟาวครับช้ากว่าหนึ่งจังหวะครับ ฟรีคิกครับทางด้าน120สนามที่2มีสกอร์ไปแล้วโอ้โห YBSC ครับขึ้นนำไปแล้ว 1-0 นะครับ เรื่อยๆขับก็ยังคงขาดเจ้าบูมและเจ้าเจไปเหมือนเดิมนะ
เรื่อยๆขับที่เราเจอดีกว่า
มาที่แล้ว นุ้ยถ่าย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 นุ้ย
เฮ้ย นั่งทำอะไรวะ
ถ่ายรูปนุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวตกไหมเรียกจังเลยเฮีย
ถ่ายตอนคืนแม่ง
มาแล้วครับ5 นาทีผ่านครับ ยังคง0-0
โอ้ถ้าเขาเดิน นี่60อยู่ปะวะ
ดูฟอร์มเมลด้วยเลยดูฟอร์ม
นี่แม่ 60ก็ทันนี่หว่า60ก็ทันนี่หว่า speed shutter ดูเด็เขาวิ่งกันนะเว้ย
งั้นต้องจับกลุ่มสวยๆนะ
แต่ไม่
ตัวไม่เห็นตัวเลยเห็นคนเดียว
กูนี่กล้องซูมอยู่นี่
คนเดียวเห็นคนเดียวอ่ะ
ใครถ่ายเนี่ย วันนี้พี่หนุ่มเป็นตากล้องเหรอ
เออไม่เล่น
เฮ้ย
6 นาทีผ่านนะ0-0อยู่ครับ ลูกเกมเอร้อยยี่ดูต่อบอลดีกว่าเล็กน้อยแต่วันนี้ครับแผงหลังของหมูติดมันครับ
ซูมคน
ยังดีอยู่นะวันนี้ขาดเจ้าบอยเลยครับ
ซูมคน
โคตรพ่อโคตรแม่เซนเตอร์แม่ไปขายของอยู่พัดพงครับ
ไม่กล้อง เลนซูมอยู่ในนี้
โอ้โหแล้ววันนี้ครับการขาดหายไปของเจ้าบอยครับ ต้องตัวนี้ครับปังปอนกันเนอร์ครับกลับมาแล้วฮะสู่ทีมอีกครั้งครับ โคตรเซนเตอร์ครับ อีกตัวหนึ่งแน่นอนถ้าจะมาอุดตำแหน่งการขาดหายไปของทางด้านเจ้าบอยได้เป็นอย่างดีครับ
แม่นี่ขนาดนี้ยังมืดอ่ะ
ถือว่าเปิดตัวได้ไม่ขี้เหร่เลยครับหมูติดมันนะต้นฤดูกาล2 นัดที่ยังไม่แพ้ใครครับ แม้นัดที่แล้วจะไปประมาทกันบ้างช่วงท้ายเกมโดน ST2 พาตีเสมอครับ แต่บอกว่าเสมอในลักษณะที่หมูติดมันน่าชนะครับแล้วลูกนี้เปิดมาปังปอนยังเกี่ยวไว้ได้ครับ
พอได้ป่ะตอนกลางคืน
ใกล้กว่านี้ไม่ได้
หนีโอมาได้ครับ
ฮะ
ใกล้กว่านี้
ดำ
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็น
ดำคือหนี
กูบอกว่ากล้องซูมอยู่นี่มึงพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ดำคือครับ ฉายาเขาครับดำวงเวียนครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะ กรรมการฝั่งนู้น
กูใช้อันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูให้เมียกูเปลี่ยน พี่มาค่ะ
โคตรหงอเลย
เปลี่ยนเลนซูมให้หน่อยเดี๋ยว
17 นาที
กูไม่รู้ ไอ้นุ้ยไม่เล่นเรื่อยๆขับเหรอ ทำไมตอนเจอเราแล้วมัน
เลิกขับก็เล่นไง
นะ
ก็มาไง
อ้าวไอ้นุ้ยเล่นด้วยเหรอเรื่อยๆขับ
เล่นกับเรา
นี่ที่ไหนไอ้ก๊อต
เล่นกับเรา ไม่มันเล่นกับเราแล้วมันเล่นกับนี้ได้ไง
ก๊อตด้วยไม่เห็น
เล่นกับเราด้วยเล่นนี้ด้วยลูกพี่ด่า
นี่มันเอ็ด120 พอดิวชั่นกัน
เหี้ยอะไรวะไอ้นุ้ยเล่นบ้าเปล่า ไม่โดนเหี้ย
โอ้
กรรมการฝั่งนู้นน่ะเห็นนะเว้ยกูถ่ายดู ถ้าเรียนซูมตอนคืนได้นะ สเปรย์เทอร์โบ
ติมขึ้นมาโตโต้สปีดขึ้นมาครับแม่ โรนัลโดแห่งหมูติดมันครับยังได้อยู่ครับจ่ายให้เพื่อนเติมทางขวา แล้วย่องมาเก็บไว้ได้ริมเส้น แล้วเปิดเข้ามายิงเหรอฮะ อันนี้เรียกยิงแล้วฮะ15 นาทีครับในครึ่งแรกที่เหลืออยู่ผ่านไป10 นาทีครับ สนามหนึ่งยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเนี่ยหมูติดมันและเอ๋120
อ้าว
ไม่เปลี่ยนกัน โอ้โหเหี้ยว่ะ
ไม่ได้
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
กล้องนี้แม่งเลนส์นี้ถ่ายตอนคืนไม่ได้เนี่ย กูไม่เข้าใจมัน
เลนกะโหลก
แผง ปรับแสงได้ไหมเนี่ยเหรอ
โอ้สวยว่ะ
แล้วมาดูกูถ่ายตอนกลางวันกันดิ
กลางวันมันก็สวยทุกที่อะพี่
เออ
กลางวันมันสวยอยู่แล้ว แล้วเรียนพี่กะโหลก
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
แลกกันมันเลย มวนนะ
ปอย
ไอเวียงมาละ
เสร็จแล้ว ตอนแรกก็จะไอ้ปอยมาเล่นไอ้ลิศบอกเอาปอยแต่คนมันเยอะ
ปอยนะ
ปอยไงเซนเตอร์ แต่พูดถึงทีมนั้นไม่มีใครมานะ
มีแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8
ไอ้นุ้ยไม่เต็มร้อย นุ้ยไอ้
9แล้วไอติมก็มา
เอกมาเท่าไหร่ติดมาแล้ว
11 นาทีครับ
เดนไอแชมป์อยู่หนามสองบอกมาเลยเสื้ออยู่ที่มัน
โอ้น้ำสองครับตอนนี้เรื่อยๆขับตีเสมอ 1-1 ฮะ
เออเนี่ยให้เรื่อยๆตัดแต้มไวบีเอ้า ยัง
โดนไอ้นุ้ยดิ
ไหนนุ้ย เฮ้ย เต็มร้อยปะเนี่ย ไม่เอาเฮียเลย เฮีย เอาเปลี่ยนใคร
10 นาทีครับ3-2ตอนนี้ YBFC หนีเป็น 2-1 แล้วนะฮะ หมูสิ่งที่ลูกนี้เปิดเข้ามาหมูติดมันครับ สกัดไม่ได้ครับไม่แย่งบอลไม่สวยครับด้านหมูติดมันแล้วยัดเข้าไปทีหนึ่ง วนอยู่ครับออกมาจิ้มเคลียร์ทิ้งออกข้างไปครับ
อืม
แล้วคืนมาจอแม่ไปหลายจังหวะกันเกินไปนะฮะไม่ยอมยิงสักทีครับโอ้โห
โอ้โอโอ้โอ ดูฟอร์มโอโอด้วย โอ้ย ใครมันชอบเดินแรงๆวะ
เด็กเล่นอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้โหลูกนี้
เด็กเล่นอยู่
ฟาวครับ
เฮ้ย
อีซ้ายลูกนี้
แล้วฝั่งนู้นอ่ะ
กำแพง3ตัวครับ
กรรมการ
โอ้โหดูการสั่งเกมของน้องจ้าโอครับ เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าไปแล้ว
ถ้ามันโฟกัสได้
เปลี่ยนตัวครับ
โฟกัสก่อนเดี๋ยวพี่รีบกดทำไม
เอ120แก้เกมครับ
ถ้าใส่แสง
นิ่งๆเด็ โอ้ ไม่เรื่อง กล้องคนกะโหลก
เนี่ยมีช่างภาพก็จับนะครับ ลูกของเจ้าโอเป็นหลักนะครับ
เออ เจ็บเยอะ ถ่ายให้โอเลยพี่ถ่ายให้โอหน่อยดิ
โอ้โหเจ็บเลยฮะดูนิดนึงครับดูนิดนึงฮะ ขนาด7 นาทียังคง0-0และสูสีฮะผัดกันลุกผัดกันรับครับ อยู่ที่ว่าเดี๋ยวใครจะคมกว่ากันแล้วฮะ บอกว่าโหดร้ายครับ A120 นัดที่แล้วถล่มลูกทุ่งเจริญพันธุ์ไป 13-2 เลยนะครับ ต้องดูเลยครับว่าทางด้านหมูติดมันวันนี้ครับยังไม่เสียประตูนะฮะ จะยันเกมลุกอันดุดันของ A120 ได้หรือเปล่าครับ
โอ้มันใกล้ไป
โดยปีนี้ทำทีมเนี่ยปีที่แล้วจบอันดับสุดท้ายครับของดิวิชั่น 4 ครับ ปีนี้ตกมาD6ครับเสริมทัพกันใหญ่ฮะเจ้าเอกเจ้าไอเจ้าปูครับเจ้านุ้ยครับโอ้โห เป็นลูกตั้งแต่โดยเจ้าโอครับประตูกุมารทองเปิดยาว ลงนี้เสริม ใส่ทางซ้ายครับเปิดข้างในมา เบิ้ลคืนออกไปซ้ายทีหนึ่ง เอก ยัดเลยครับ โอ้โห พลาดเข้าประตูตัวเองสนุกเลยนะฮะ
อยากไปไหมสนาม ไปไหมสนาม
45ล็อกเข้าในโดนสกิด โอ้โหออฟเตะอัดหน้าครับแม่เป็นพลิกกันพลิกครับ สวนแล้วฮะ แต่จ่ายพลาดด้านหน้ายกมาชะเอ็มมาแล้วชะเอ็มท่ายากดีดแม่งเลยครับโอ้โหไม่เข้าครับ ลูกนี้เคลียร์ทิ้งครับเก็บบอลให้หน่อยอ๋อยังได้อยู่ระวังครับ ลูกทุ่มโดย เบนเหยิน จ่าย เบนจ่ายลูกนี้ออฟแย่งมาสวยออฟเนี่ยโดนเคลียร์ทิ้งครับ เป็นบอลหมายเลข45วนหนีเล็กน้อยครับ เอ๋ดีดมาเสริมคืน จ่ายเข้าในไม่แม่นพอครับโดนตัดแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ขาดเยอะเลย สอบอยู่
อะไรวะ
โอ้โหเกือบไปแล้วครึ่งแรกเหลือ3 นาทีคุณ0-0นะ
4-5 ทุ่มเนี้ยยังสอบอยู่
ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ โอ้โหหนามสองเหมือนแข่งไปแล้วมีฮูลิแกนอยู่ด้าน end zone ครับ
สอบนี่คือหมายถึงว่า
จุดพลุครับจุดพลุฮะ
มันเป็นคนให้คะแนนหรือว่ามันเป็นคนสอบ
เย้ย
เป็นนักเรียน
นักเรียนเหรอ
เดี๋ยวมันแสบตาปั่นมันแสบตาไปบอกเขาดับได้ไหม แสบตากูเนี่ย มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับเอ120ถึงแล้ว2 นาทีครับเอ120เป็นฝ่ายบุกขึ้นมา โอ้ทุบแล้วเคลียร์ทิ้งครับแม่
ฟอก
เหลือ1 นาทีครับ เปิดเข้ามาแม่ทุบไว้
โฟก โฟก โค้ชมายังโค้ช โทรหามาให้หน่อยดิ โทรใช้หน่อยดิตอนนี้คนมาไม่มาหลายคนเลยพี่บอลก็เจ็บ โทรให้หน่อย เอามาเหอะไอ้เหี้ย แค่คนเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
เหลือ1 นาทีศูนย์แล้วลูกนี้แม่ไม่ได้หมูติดมัน ที่ขึ้นมาเจ้าหลุยโดนซ้อนโดยเจ้าปอนครับเนียนนะปอนแทงไฟก้อยครับมาเก็บไว้ได้ครับ หลอกเข้าในจ่ายเข้ามาลูกนี้แทงแล้วเรียบร้อยโอ้ชาร์จไม่ถึงครับโอ้โห
ไม่รับ เบอร์อะไร เบอร์อะไรอ้าวไปแล้ววะ โหนี่ตัวไม่มาเยอะเนี่ย
สนาม2ครับ YB ครับ
เดียวแหละมันก็ตัดต่างกันแล้วก็ไม่มา88เลย
พี่ลูกฮะ พี่ลูกฮะไวนิวมาส่งฮะ รถกระบะใครฮะ เลขทะเบียนนะ2กไก่ฮะ8639กรุงเทพครับ เชฟโรเลตสีดำฮะของใครครับ อยู่ไหมฮะอ๋อเลื่อนหน่อยนิดนึงครับ
ผมไปใส่ชุดดีกว่า